เอกสารเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณวิยดาก็สามารถย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังนี้ได้เลย ยังไงก็อย่าลืมแวะไปตามที่ดินที่แจ้งเอาไว้ ตามคำสั่งเสียในพินัยกรรมด้วยนะครับ
แม่ไม่เคยบอกเลยจริงๆ สงสัยจังว่าเป็นเพราะอะไร
จะเหมือนพวกในละครหรือเปล่า คุณหนูร่ำรวยหนีออกจากบ้านเพราะหลงรักผู้ชายไม่มีฐานะ
วิยดา วิยดา บอกให้รับสืบทอดต่อมนตราจากกู ทำไมมึงไม่ยอม
ลัทธิแม่มด แตกต่างจากไสยศาสตร์ทั่วไปจริงหรือไม่ ไสยศาสตร์ที่ว่านั้นก็เป็นลัทธิความเชื่อในอำนาจเหนือธรรมชาติอย่างหนึ่งหรือเปล่าส่วนลัทธิแม่มดก็มีหลายคนเชื่อว่าเป็นศาสตร์หรือวิชาเฉพาะแขนงหนึ่งที่หากฝึกฝนหรือได้รับสืบทอดมาโดยสายเลือดก็จะสามารถใช้ศาสตร์นั้นได้ จะเช่นนั้นจริงหรือเปล่า เรื่องราวในวันนี้คงจะพอไขข้อกระจ่างบางคำถามให้กับเราได้ ในวันหยุดหลังจากทำงานมาตลอดห้าวันทั้งสัปดาห์ วิยดาก็ถูกปลุกขึ้นด้วยเสียงออดหน้าบ้านเช่าที่เธอเช่าอยู่มานานหลายปี และเมื่อเปิดประตูหน้าบ้านก็พบว่าคนที่มาปลุกเธอนั้นไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นสรุตชายหนุ่มรุ่นเดียวกันที่รู้จักผ่านรุ่นพี่ในที่ทำงานซึ่งคอยตามจีบและคอยแวะเวียนมาหาเธออยู่บ่อยๆ
เอ้ย เคยบอกแล้วไง วันหยุดอย่ามาปลุกนะ
จดหมายด่วนมาส่งครับ จดหมาย
อะไรเนี่ย
ก็ไม่เห็นได้ไงว่ามีจดหมายด่วนอยู่หน้าบ้าน สงสัยน่าจะมาส่งตั้งแต่เมื่อวานนะ
โอ้ย นายนี่น่าหงุดหงิดจริงๆเลย รอแป๊บนึง เดี๋ยวไปเอากุญแจบ้านก่อน
และจดหมายด่วนในมือของสรุตนั้นก็คือ จดหมายที่แจ้งถึงการเสียชีวิตของญาติผู้ใหญ่ ที่วิยดาไม่เคยรู้มาก่อนว่าพวกท่านยังอยู่และแม้จะมารู้เอาในตอนที่จากไปแล้วก็ตาม
เอกสารเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณวิยดาก็สามารถย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังนี้ได้เลย เรื่องเอกสารกรรมสิทธิ์ต่างๆ ผมจะจัดส่งให้อีกครั้งนะครับ ยังไงก็อย่าลืมแวะไปตามที่ดินที่แจ้งเอาไว้ ตามคำสั่งเสียในพินัยกรรมด้วยนะครับ
ค่ะ
หลังจากจัดการเรื่องเอกสารเรียบร้อย สรุตก็อาสาพาวิยดาไปดูที่ดินตามที่ทนายความของครอบครัวเธอบอก ทำให้วิยดารู้ว่าแท้จริงแล้วครอบครัวของเธอเป็นครอบครัวที่มีฐานะค่อนข้างดีมากแต่เธอไม่เคยรู้มาก่อนเลยเพราะแม่ไม่เคยเล่าให้เธอฟังและใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาหาเช้ากินค่ำมาตลอดแม้แต่พ่อเธอก็ไม่เคยเห็นหน้า
เอ้า ถึงสักทีที่สุดท้าย ไกลสุดเลยนะเนี่ย
จะบ่นอะไรเนี่ย ถ้าไม่เต็มใจมาก็ไม่ต้องมาก็ได้นะ
เปล่าบ่นซะหน่อย เออ ว่าแต่จะถามตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วอะไอ้กระท่อมที่มีอยู่ไกลๆนั่น เห็นมีทุกที่ในที่ดินของครอบครัวเธอเลยนะ มันมีไว้ทำไมเหรอ
นี่ เราจะไปรู้ได้ยังไงเล่า ก็เพิ่งเคยมาเหมือนกับนายนี่แหละ
งั้นพวกเราลงไปดูกันดีไหม
วิยดาเห็นด้วยกับสรุตที่จะลงมาดูว่า กระท่อมที่ว่าซึ่งมีอยู่ในที่ดินที่ที่เป็นของครอบครัวเธอมีไว้ทำอะไร แต่เมื่อสรุตเปิดประตูกระท่อมออก ก็ทำให้เห็นว่า จริงๆแล้วมันก็เหมือนกับกระท่อมทั่วไปที่เต็มไปด้วยฝุ่นและหยากไย่หากไม่มีคนคอยดูแล แต่กลับมีบางอย่างที่แตกต่างจากนั้นไปนั่นก็คือ มีบางอย่างห้อยไว้เต็มกระท่อมหลังนั้น ด้วยความสงสัยทำให้สรุตตัดสินใจจับสิ่งที่ห้อยอยู่ ทันทีที่สรุตจับสิ่งนั้น ร่างกายของวิยดาก็มีอาการบางอย่างก่อนที่เธอจะเซจนสรุตต้องเข้าไปประคอง
วิ โอเคหรือเปล่า หิวข้าวหรือไงถึงจะเป็นลมอ่ะ
โอ๊ย นายนี่ก็นะ
กลับกันก่อนดีกว่า เย็นแล้ว ไว้พรุ่งนี้ถ้าจะทำอะไรต่อ ยังมีวันหยุดอีกวันนะ
ทั้งสองคนได้เดินทางกลับมาที่บ้านซึ่งเป็นมรดกอีกชิ้นหนึ่งของวิยดา เป็นบ้านหลังใหญ่ ที่สวยงามโอ่อ่าและท่ามกลางธรรมชาติ วิยดายืนมองรูปภาพของบรรพบุรุษที่แขวนเอาไว้อยู่บนฝาผนังอย่างอดสงสัยไม่ได้ ที่ทำไมคนอื่นมีรอยยิ้มกันหมดแต่รูปของแม่เธอกลับเป็นรูปที่ไม่มีรอยยิ้มเพียงภาพเดียว
แม่ไม่เคยบอกเลยจริงๆ ไม่เลยสักครั้งที่จะพูด สงสัยจังว่าเป็นเพราะอะไร
จะเหมือนพวกในละครหรือเปล่า คุณหนูร่ำรวยหนีออกจากบ้านเพราะหลงรักผู้ชายไม่มีฐานะ ครอบครัวไม่ยอมรับ ลูกเกิดมาเลยต้องปกปิดความจริง
นายก็คิดได้เนาะ
ก็เธออยากได้คำตอบ เราก็เลยหาให้ไง
หลังจากผ่านวันที่เหนื่อยล้ามาตลอดทั้งวัน วิยดาและสรุต ก็นอนหลับพักผ่อนในห้องนอนใหญ่ของบ้านด้วยกัน แต่ทั้งสองคนก็ไม่ได้นอนที่เดียวกัน เพราะวิยดานั้นมักเว้นระยะอยู่เสมอ แต่จู่ๆเหมือนมีบางสิ่งที่กำลังล่องลอยเข้ามาหาวิยดาที่กำลังหลับอยู่
วิยดา วิยดา
เสียงเรียกนั้นทำให้วิยดารู้สึกกระสับกระส่ายในห้วงความรู้สึก ไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงเรียกที่เกิดขึ้นในโลกของความเป็นจริงหรือความฝัน แต่ความรู้สึกที่เหมือนมีบางอย่างเข้ามาใกล้ ก็ทำให้วิยดาลืมตาตื่นขึ้น ก่อนจะพบว่ามีใครบางคนกำลังลอยขนานกับตัวเธอ และจ้องเขม็งมาที่เธอ
วิ วิเป็นอะไรวิ วิ ตื่นสิวิ
เสียงของสรุตปลุกให้วิยดาตื่นขึ้นก่อนที่เธอจะรีบเล่าสิ่งที่เจอในความฝันซึ่งมันน่ากลัวและน่าสยดสยองสำหรับเธอเป็นอย่างมาก
แน่นะวิ เออคือ ผมหมายถึง แน่นะที่คุณบอกว่ามันเป็นเหมือนกับเรื่องจริง
วิยดา วิยดา
นั่นไง สิ่งนี้เลย สิ่งนี้
แล้ว แล้วใครเรียกล่ะวิ
ทั้งสองพยายามมองหาที่มาของเสียงแต่บริเวณรอบๆนั้นไม่มีเลย และเสียงเรียกร้องวิยดายังคงอยู่กระทั่งทั้งสองเริ่มแน่ใจว่าเสียงเรียกนั้นไม่ได้อยู่ไหนไกล
เฮ้ย
สรุตรีบพาวิยดาวิ่งหนีออกมาจากห้องก่อนจะพากันลงบันไดมาเรื่อยๆเสียงเรียกวิยดายังคงเรียกเธออยู่อย่างไม่หยุดหย่อนเช่นกันถึงจะหนีห่างจากข้างบนมาได้แต่ก็มาเจอกับวิญญาณอีกตนที่ไม่ได้ต่างจากตนแรกมากนักวิญญาณตนนั้นพุ่งเข้ามาหาวิยดาอย่างแรงจนวิยดาล้มทั้งยืนและจมลงในห้วงของนิทรา ในห้วงของนิทรานั้นวิยดาได้เห็นภาพอดีตของตระกูลตัวเองที่มั่งคั่งร่ำรวยและเต็มไปด้วยค่ารับใช้ วิญญาณของหญิงสาวตนแรกที่อยู่ในสภาพน่ากลัวในภาพนิมิตนี้เธอกลับดูสง่างามและเย่อหยิ่งและเก็บซ่อนความลับบางอย่างเอาไว้ ห้องแห่งความลับนั้นได้เก็บซ่อนเอาแท่นบูชาเครื่องราง ทำให้วิยดาเข้าใจทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นกับเธอในตอนนี้ว่าแท้จริงแล้วครอบครัวของเธอคือ ครอบครัวที่อยู่ในลัทธิแม่มด
กูขอให้มึงสืบทอดรับมนตราต่อจากกูไง
สรุตที่ร้องเรียกวิยดาหลายครั้งรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่วิยดาลืมตาตื่นขึ้นแม้ว่าเธอจะทำให้เขาตกใจอยู่หลายครั้งหลายคราวก็ตาม
นายต้องช่วยฉัน ช่วยฉันนะ
ช่วย ให้เราช่วยอะไรเธอวิ
เราก็แค่
เฮ้ย เอาแล้วไงวิ จะทำยังไงต่อดีเธอ
ใจเย็นๆ ตั้งสติก่อน
คือเขาเป็นญาติเธอนี่ เธอก็ลองคุยกับเขาให้ใจเย็นก่อนสิ ไม่ต้องมาบอกเรา
วิญญาณของหญิงสาวที่เป็นต้นตระกูลของวิยดาในสภาพน่ากลัวนั้น จ้องเขม็งมาที่ทั้งสอง วิยดาเองก็จ้องกลับเช่นกันก่อนที่บทสนทนาระหว่างมนุษย์กับสิ่งที่เหลือเชื่อเหนือธรรมชาติจะเกิดขึ้น
บอกให้รับสืบทอดต่อมนตราจากกูทำไมมึงไม่ยอม
ก็อยากเป็นคนธรรมดา ไม่ได้อยากเป็นแม่มดดัดที่บ้าบออะไรนั่น ก็คงเป็นเพราะแม่ไม่อยากยุ่งถึงได้หนีออกมา และจะบังคับให้รับทำไมในเมื่อไม่อยากได้อะ
เหมือนกันไม่ผิดกับแม่เพราะความรักพระผู้ชาย ทำให้มึงไม่อยากมีชีวิตที่เหมือนคนอื่นอย่างกู
ไปกันเถอะ
วิยดาพาสรุตวิ่งเข้ามาในครัว ก่อนจะพุ่งตัวไปเปิดเตาแก๊ส และเปิดลิ้นชักหาของบางอย่าง ก่อนจะเอาที่จุดเตาแก๊สออกมาลองจุดไฟ และหันไปมองที่สรุตพร้อมกับพยักหน้า
แน่ใจนะวิว่าเธออยากทำแบบนี้ เรื่องใหญ่เลยนะวิ
แน่สิ เรื่องไม่ใหญ่วิยดาไม่ทำหรอกนะ
งั้นรอแป๊บ เราสำรวจมาแล้ว มีเจ้านี่ก็จัดให้ใหญ่ไปเลยสิวิ
วิยดาและสรุตได้ตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่คาดคิดว่าในชีวิตนี้จะอยากทำมาก่อน แต่เมื่อวิยดาแน่ใจ สรุตก็พร้อมที่จะสนับสนุน หากว่ามันเป็นสิ่งที่คนที่เขารักแน่ใจ และมันจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น
มาจบเรื่องนี้กันเถอะ
วิขอมารุดก็จัดให้
สิ้นสุดคำของตัวเองสรุตก็ใช้ขวานฟันเข้าที่ประตูไม้บานใหญ่ที่พวกเขาเปิดไม่ออกแต่กับขวานไม้ก็ไม่อาจจะทนอยู่ได้ ส่วนวิยดาก็เตรียมพร้อมที่จะใช้ที่จุดเตาแก๊สจุดไฟเพื่อลบล้างมนตราทุกอย่าง
ให้มันจบแค่นี้แหละ และที่แม่มดบ้าบอ
สรุตรีบดึงตัวของวิยดาออกมาจากบ้านในทันทีที่เธอจุดไฟ
วิยดา วิยดา บอกให้รับสืบทอดต่อมนตราจากกู ทำไมมึงไม่ยอม
แม้จะตกตะลึงแต่วิยดาก็ได้สติในเวลาต่อมา และยืนมองบ้านหลังใหญ่ที่มีมูลค่าค่อยๆถูกไฟไหม้หายไปต่อหน้าต่อตาของวิยดา ทายาทเพียงคนเดียวที่เหลืออยู่
เอาจริงๆนะ เราน่าจะแค่ทำร้ายห้องนั้น เออ แบบนี้ต้องโดนข้อหาวางเพลิงหรือเปล่าเนี่ย
เอ้า ทำไมเพิ่งคิดได้ล่ะวิ บอกแล้วว่าไม่ต้องเล่นใหญ่
พูดตอนไหนอะฮะ โทรเรียกดับเพลิงเลยละกัน เออเอ๊ะ เอ้า ลืมมือถือไว้ในบ้านซะงั้นน่ะ
เรามี เดี๋ยวโทรเอง
เรื่องราวบางอย่างหากมีความยึดมั่นเชื่อถือในตนเองแล้วไม่ว่าจะความเชื่อแบบไหนมนตราอะไรหรือศาสตร์ไหนๆก็ไม่ดีเท่ากับความเชื่อในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง แล้วคุณผู้ชมล่ะครับถ้ามีโอกาสได้สืบทอดสิ่งเหล่านั้นจะเลือกทำอย่างไร สำหรับเรื่องราวในวันนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์